ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวเอ่อที่เหมือนที่กล้องส่องนะครับ นี่ เดี๋ยวอาเกตถือกล้องก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวส่องให้ดู นี่นี่นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ว้าวทุกคนดูสิ ผมเห็นอะไรก็ไม่รู้ว้าวอู้ไหนเกตลองส่องดู
เห็นเหมือนเกมแบบ โอ้โหโคตรเหมือนเลยอะเหมือนแบบ
เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนดอกไม้เหมือนเหมือนอะไร มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนดูมา
เหมือน เหมือนกระจกมันสะท้อนแสงตัวเราอะ
อ่า เดี๋ยวว่า แต่มันจะใช้ต้องกล้องนี้ นี่ทุกคนเป็นไง <laughs> เป็นไงสุดยอดใช่ไหม ดูดิทุกคนโอ้โหสุดยอด ว้าว มาเดี๋ยวผมให้ดูชัดอีกรอบ นี่แจ้งบายวู้ บายบายจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งติ๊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 งบ๊ายบาย.